สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสบู่ก้อนจากสมุนไพรดอกอัญชันกันนะคะสำหรับดอกอัญชันนี้จริงๆแล้วแขกใช้น้ำหมักดอกอัญชันที่เคยทำไว้นะคะทุกคนเนาะน้ำหมักที่จะใช้นี่คือ เราจะใช้ดอกอัญชันถ้าเป็นดอกสดก็อยู่ที่ประมาณ 15-20 ดอกนะทุกคนเนาะถ้าเป็นดอกแห้งนะก็แนะนำว่า เอาไปป่นเอาไปบดให้ละเอียดก่อนนะคะแล้วสิ่งที่ใช้หมักนี่ใส่อะไรลงไปบ้างใส่กลีเซอรีนค่ะกลีเซอรีนแบบเป็นน้ำนะคะแขกหมักด้วยจริงๆแล้วอันนี้นะคือแขกหมักไว้แล้วเอาไปใส่ผมแล้วเอาไปทำครีมนะคะทีนี้มันเหลือเนาะเราก็เสียดายนะแขกก็เลยจะเอาตัวนี้มาทำขึ้นทำเป็นสบู่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูวิธีหมักเลยเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายนะคะเราใส่กลีเซอรีนลงไปแล้วของแขกนี่มันมีน้ำกุหลาบด้วยสบู่สูตรนี้นะคือจริงๆกลีเซอรีนที่เราใช้หมักดอกอัญชันเนี่ยเขาก็มีสรรพคุณที่ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นอยู่แล้ว สบู่ก้อนวันนี้ที่ทำนะแขกจะไม่ใส่น้ำผึ้งนะคะ เพราะว่ากลีเซอรีนที่เราใช้หมักเนี่ยเขามีสรรพคุณที่ดีอยู่แล้วนะคะ ทุกคนเนาะถ้าใครไม่มีกลีเซอรีนเนาะใครจะหมักกับน้ำก็ได้นะแต่วันนี้แขกไม่อยากใช้น้ำให้ไปอยู่ในสบู่นะคะแขกก็เลยใช้น้ำหมักที่เคยทำไว้นะทุกคนเนาะอันนี้เราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะดอกอัญชันนะคะใช้ดอกอัญชันจะเป็นแห้งหรือสดก็ได้นะคะและสิ่งที่เราจะต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือวันนี้แขกจะใช้เบสกลีเซอรีนใสนะคะท่านผู้ชมวันนี้นะแขกทำสบู่อยู่ที่2ก้อนนะคุณก็กะเอานะว่าพิมพ์ซิลิโคนของคุณนะพิมพ์สบู่ของคุณนะอยู่ที่ก้อนหนึ่งเท่าไหร่ถ้าเราคุณทำหลายก้อนคุณก็บวกลบคูณหารไปนะคะวันนี้แขกทำสบู่อยู่2ก้อนนะคะแล้วก็พิมพ์ซิลิโคนของแขกมันค่อนข้างจะก้อนใหญ่นะคะแขกก็ใช้อยู่ที่ประมาณ180กรัมนะคะเนาะเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเพื่อสะดวกในการละลายค่ะคุณจะใช้ละลายกลีเซอรีนนี่นะคะด้วยไมโครเวฟก็ได้หรือว่าถ้าเราไม่มีไมโครเวฟนะคะก็แนะนำว่าให้ตั้งหม้อน้ำร้อนนะคะต้มน้ำให้เดือดก็เบาไฟลงมานิดนึงนะคะเนาะไม่ต้องเบาไฟมากนะคะแล้วก็เอาโหลแก้วนี้ค่ะไปวางในน้ำร้อนนะคะก็ปล่อยเขาทิ้งไว้แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะละลายนะคะท่านผู้ชมแขกก็ขอเอากลีเซอรีนเนี่ยที่หั่นไว้นะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะสำหรับกลีเซอรีนนี่ก็มีประโยชน์เยอะนะคะสำหรับผิวพรรณเนาะเบสกลีเซอรีนเนาะก็มีประโยชน์เยอะไม่ว่าเบสกลีเซอรีนแบบนี้แล้วก็เบสกลีเซอรีนแบบเป็นน้ำที่เราใช้หมักอันนี้นะคะล้วนแล้วแต่มีสรรพคุณที่ดีสำหรับผิวพรรณมากๆตอนนี้ก็ขอเอาแก้วนี้ไปละลายกลีเซอรีนก่อนนะคะละลายเบสกลีเซอรีนก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ละลายเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม ค่ะตอนนี้เราก็ไปละลายเบสกลีเซอรีนมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็คนให้เขาคลายความร้อนลงมาสักหน่อยหนึ่งนะคะท่านผู้ชม หลังจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องใส่ลงไป นี่เลยค่ะ น้ำดอกอัญชันนะคะแต่ว่าแขกทำสบู่แค่2ก้อนแขกก็จะใส่ลงไปอยู่ที่นิดเดียวนะคะค่อยๆใส่ลงไปแล้วคนผสมดูก่อนนะคะท่านผู้ชมอย่าใส่ลงไปเยอะแล้วเดี๋ยวสีเขาจะเข้มเกินไปแล้วไม่สวยนะคะ เมื่อเราใส่ลงไปแล้วเราก็คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ แขกก็ใส่ลงไปอยู่ที่ประมาณ ครึ่งช้อนชาเองนะคะเพราะว่าแขกทำสบู่แค่2ก้อนเองนะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เพราะว่าถ้าสีเขาเข้มไปนะมันก็ไม่สวยเนาะเราก็ใส่แค่พอประมาณก็พอนะคะ ก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ เราก็คนให้ความร้อนเข้าลงมาหน่อยนะคะอยู่ที่สักประมาณ 64-65 องศาอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ แต่วันนี้นะของแขกจะใส่วิตามินอีลงไปนะท่านผู้ชมเพราะว่าดอกอัญชันนี้เขามีสรรพคุณที่ดีใช่ไหมเราก็จะเอาไว้ล้างหน้าด้วยนะแขกก็จะใส่วิตามินอีลงไปค่ะ โทษทีนะคะกล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ เนาะใส่วิตามินอีลงไปแขกก็จะใส่วิตามินอีอยู่ลงไปอยู่ที่ประมาณ1แคปซูลนะคะ หรือว่า5หยดเนาะถ้าใครใช้เป็นหยดก็ใส่ไป5หยด แขกก็จะใส่ไปประมาณนี้ก็พอนะคะเพราะว่าสัดส่วนของแขกทำน้อยนะคะแล้วก็คนผสมให้เข้ากัน หลังจากนั้นนะถ้าว่าแขกบอกไปตั้งแต่ข้างต้นแล้วนะคะว่าถ้าใครไม่ได้หมักด้วยกลีเซอรีนนะก็แนะนำว่าให้ใส่น้ำผึ้งลงไปนะคะมันจะทำให้ผิวเราชุ่มชื้นแต่ของแขกนี่ของแขกแขกหมักด้วยกลีเซอรีนเนาะทีนี้เราก็จะใส่น้ำหอมลงไปค่ะเราชอบน้ำหอมกลิ่นแบบไหนเราก็ใส่ลงไปนะคะ ของแขกวันนี้แขกใส่น้ำหอมกลิ่นมะลินะคะ แขกก็ใส่น้ำหอมลงไป น้ำมันหอมระเหยเข้มข้นนี่แหละแขกก็ใส่ลงไปอยู่ที่ประมาณ5หยดนะคะท่านผู้ชมแล้วก็คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ คนผสมให้เข้าคลายตัวคลายความร้อนลงมานะคะ วันนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่าแขกใส่น้ำดอกอัญชันไปแค่นิดหน่อยนะคะเพราะว่าทำน้อยนะคะเพราะว่าถ้าเราใส่ไปเยอะแล้วสีมันจะเข้มข้นจนเกินไปนะคะ นี่ก็จะเห็นสีสันเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาเทใส่พิมพ์เลยนะคะใส่บล็อกเลย ขอเอาอันนี้ออกก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาวันนี้แขกจะทำอยู่ที่2อันนะคะทำสบู่2อันนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะเทใส่พิมพ์ไปนะเราก็ควรฉีดด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะคะแอลกอฮอล์นะคะท่านผู้ชม ฉีดไปให้ทั่วพิมพ์เลยนะคะ เขาจะทำให้สบู่ของเราเรียบเนียนสวย พอหลังจากนั้นเราก็ถึงเท ใส่ลงไปค่ะ ที่เห็นเป็นเศษๆนี่ไม่เป็นไรนะคะเป็นเศษของดอกอัญชันนะคะ ที่เห็นเป็นเยื่อๆเนี่ยเป็นดอกอัญชันค่ะ เทใส่ไปให้เต็มพิมพ์เลยนะคะ เทใส่ให้เต็มเลยมันจะทำให้สบู่ของเราสวย ถ้าหากว่าเราเทลงไปนะแล้วมันมี แบบว่ามีฟองนะคะเราก็ใช้แอลกอฮอล์ฉีดลงไปค่ะ เพื่อไล่ฟองนะคะ เมื่อเราเทลงไปแบบนี้แล้วเห็นไหมคะว่าเขามีฟองเห็นไหมคะเราก็จะใช้แอลกอฮอล์นี่ฉีดไล่ฟอง นะคะ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยทิ้งไว้ให้เขาเย็นแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูมาแกะออกดูนะคะว่าเขาจะเป็นแบบไหนนะคะปล่อยทิ้งไว้จนเย็นนะคะให้เขาแข็งตัวเซ็ตตัวดีนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะทุกคนหลังจากที่เราปล่อยทิ้งไว้จนสบู่เขาเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าเวลาที่เราเท เบสกลีเซอรีนใส่ในบล็อกนี่นะคะเราไม่ควรที่จะขยับเขยื้อนพิมพ์นะคะเพราะว่ามันจะทำให้สบู่ของเราบูดเบี้ยวได้นะคะทุกคนเนาะแกก็หัดทำเหมือนกันค่ะก็ทำง่ายๆเนาะแต่ทีนี้ว่าวัตถุดิบบางตัวที่ใส่ไปแขกก็เห็นว่าแขกมันมี วัตถุดิบที่เราใช้ในการทำครีมอยู่แล้วอะไรแล้วอาจจะใส่เยอะกว่าคนอื่นหน่อยอะไรหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เราปรับปรุงเอานะคะเพื่อผิวพรรณของเราเนาะทีนี้เราก็จะมาแกะ ออกจากพิมพ์เลยค่ะว่าเป็นแบบไหนนะคะมันถูกใจเราไหมนะคะ นะ ปล่อยทิ้งไว้อยู่ที่ประมาณแขกปล่อยทิ้งไว้อยู่ที่ประมาณ40นาทีได้นะคะนี่เห็นไหมคะ สบู่สวยงามนะคะเห็นไหมคะมีลายของเขาด้วยนี่ เห็นไหมคะทุกคน มีลายของเขาด้วยแต่ที่เราเห็นเป็นชิ้นๆนี่ไม่เป็นไรนะนั่นก็คือดอกอัญชันนั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็มาแกะออกจากพิมพ์เลย นะเดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะ โอเค นี่ค่ะแขกก็แกะออกมาแล้วเห็นไหมเพราะว่าแขกใส่ดอกอัญชันไปไม่เยอะนะคะเพราะว่าเคยลองทำดูแล้วพอใส่ดอกอัญชันไปเยอะแล้วสีมันเข้มไปแล้วมันมืดไปนะคะทุกคนแขกก็เลยต้องมาทำใหม่เห็นไหมคะมีลายของพิมพ์ซิลิโคนสวยงามนะคะทุกคนก็ลองไปทำใช้กันดูนะคะฟองก็เยอะด้วยค่ะนะคะนี่เราจะใช้อาบน้ำเอาไว้ล้างมือล้างหน้าก็ได้นะคะดอกอัญชันก็มีสรรพคุณที่ดีสำหรับผิวพรรณมากๆเลยค่ะนะคะก็ลองไปทำใช้กันดูก็ปรับเปลี่ยนดูนะคะว่าเรามีอะไรที่จะใช้ใส่ไปในนั้นบ้างอะไรบ้างนะคะเนาะสำหรับวิธีหมักดอกอัญชันแล้วเดี๋ยวแขกจะวางลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ ก็ลองไปทำใช้กันดูค่ะ นี่เป็นลายสวยงามจริงๆที่แรกกะว่าจะทำเป็นสองสีด้วย ตรงลายมันกะว่าจะทำเป็นเบสคุณให้ทำลายดอกไม้มันชูขึ้นมา แต่ทีนี้เอาไว้โอกาสหน้านะคะ ก็นี่แหละลองไปทำใช้กันดูนะคะทุกคน